Audio Jungle.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo sambuddhassa. Vijjā paññā
สามารถอธิษฐานก่อนได้ เสร็จแล้วให้ทอดวางไปที่แขนดูหลายดวงสีทอง วางคนละแนวกับที่วางแล้วครับ ทอดวางได้เลย เมื่อวางแล้วให้ปล่อยมือแล้วก็ยืนประนมมือสองข้างไว้ก่อนนะครับ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
เสร็จแล้วเอามือได้นะครับ สาธุ
Uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino.
ก็บูชาสักการะ
Thank you, thank you, thank you. เฮง onward เฮง onward Thank you, thank you, thank you. เฮง onward.
Vata saṅkhārā uppādavayadhammino, อุปจิตวานิรุชันติ เตสังอุปัสสโมสุโข อานิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน วิวัชชันตุสัพพะโลโค วินาศตุมาเต วินาศตุมา ภวัตวันตรายโย สุขี ที ทิตระตานิตายัน นะโส มุปกาปฏิโสยาติธัมโมจะขยานิตา
วิโรจโนเจ้าอาวาสวัดโคกสูงแล้วนะครับ ก็จะขอมอบ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ให้กับมิสเตอร์เจ็คสันจากมาเลเซียรูปที่สองนะครับ พระครูอุดมธรรมาธรที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดปัตตานีพาท่านเจ้าคุณพระพิสารสุจกิจที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสงขลาวัดแจ้ง พระครูปาโมทพัฒนกิจเจ้าอาวาสวัดควนเนียงนะครับซึ่งท่านพระครูปาโมทพัฒนกิจลูกศิษย์บอกว่าธรรมธาดาเจ้าคณะอำเภอหาดใหญ่วัดม่วงค่อมพระครูปิยะกิจจานุกูลเจ้าอำเภอยะเจ้าคณะอำเภอยะรังนาดอจังหวัดปัตตานี พระครูวิรัต ธรรมโชติ ด็อกเตอร์เจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา รูปมาถึงแล้วก็กราบนิมนต์ขึ้นประจำอาสนะสมเด็จ
ลุกไปเลยนะ ลุกไปก่อนไม่เนี่ยดี ไม่กลัวคน มันหลุดใต้เลย
วายโดยจะเรียนเชิญเป็นสองรอบนะครับ รอบที่หนึ่ง ถวายพระไตร นะครับ9ท่านรอบที่สองถวายไทยธรรมนะครับแล้วก็รอบที่สามก็ถือว่ารวมจาก ผมขออนุญาตอ่านชื่อก่อนนะครับ ถ้าไม่มาก็เดี๋ยวค่อยส่งตัวแทนท่านดร.สินทบอินทรัตน์ มีสา ธุนะครับท่านจะได้นำเทียนไปจุดในพรรษานี้ใกล้จะถึงแล้วขอบคุณครับ
หลวงพ่อพระโสภณวชิรนายก เจ้าคณะจังหวัดปัตตานี สารที่สถิต ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัด สงขลา หลวงพ่อพระครูเทพธรรมโชติ ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัด สงขลา พระครูหลวงพ่อพระครูอุดมธรรมาธร ที่ปรึกษา เจ้าคณะจังหวัดปัตตานี พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์ ที่เคารพ เพื่อนสหธรรมิกพระภิกษุสามเณร ที่นับถือ รู้จักกัน ทุกๆรูป ขอเจริญพร บรรดาญาติโยม พุทธบริษัททั้งหลาย กับทางอาตมาเจ้าอาวาสวัดโคกสูง และก็ยังมีเพื่อน ชาวมาเลเซียมิสเตอร์แจ็ค ซึ่งท่านก็เกิดในวันนี้เหมือนกัน รู้จักกันมานานแล้ว แล้วก็ ทราบภายหลังว่าท่านก็เกิดในวันนี้และท่านก็อยากที่จะ จัด งานวันเกิด พร้อมๆกันด้วย เอาโต๊ะเค้กมาเลยตั้งใจ เอาไว้หลายปีแล้ว ว่า เมื่ออายุครบ60 ปี ก็ จะทำบุญเลี้ยงพระ ที่เป็นร้อยๆจะมาเท่าไหร่ก็เลี้ยง ถวายปัจจัยไตรธรรมทั้งหมด ก็ เพื่อสร้างบุญสร้างกุศลแหละ และก็ส่วนหนึ่งนั้นก็ตั้งใจที่จะทำบุญอุทิศให้แก่ ผู้มีพระคุณ บรรพบุรุษครูบาอาจารย์ ที่ได้ ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ ก็ หลายๆท่านติดภาระหน้าที่ ก็ไม่สามารถที่จะเดินทางมาร่วมในงานวันนี้ได้ หลายท่านทั้งพระเดชพระคุณเจ้าคณะจังหวัดสงขลา รองเจ้าคณะจังหวัดสงขลาท่านก็มาแล้วเมื่อวาน มาแล้วได้มาได้ถวายเครื่องปัจจัยไตรธรรมกันเรียบร้อยแล้ว หลายท่านไม่สามารถมาได้ ได้ส่งตัวแทนมาเพื่อที่จะร่วมในพิธีบรรดาญาติโยมทุกท่านที่มีส่วนร่วม มีทั้งกำนันที่จริงแล้วก็นายกอบต.แต่ถ้าว่าท่านติดภาระมีรองนายกวิเชื้อมา มีรองนายกวิเชื้อมีเลขาสมคิด มีผู้ใหญ่บ้านกวี พินิจสกุลผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1ตำบลท่าข้าม แล้วก็มีท่านกำนันอุทัยสุขสว่างผลกำนันตำบลท่าข้าม ได้ ให้เกียรติ และก็หลายๆท่าน รวมทั้งบรรดาญาติโยมที่นำภัตตาหารหวานข้าว ที่มาจับจองเป็นเจ้าของ เป็นซุ้ม ทำอาหารหวานข้าว เลี้ยง เอาในลุงเลยเค้กต้องลูก ต้องคนหลายไว้ ก็เขาบอกว่าอย่าเพิ่งกลับนะ อย่าเพิ่งกลับได้ทานอาหาร ได้ไปแจกเลยไปถวายเองเลยเนี่ยไปถวายหลวงพ่อได้เลยนะ ลูกศิษย์หลวงพ่อ อนุโมทนาขอบคุณด้วยขอให้ หน้าที่การงานได้ประสบความสำเร็จนะได้เมตตา ได้เมตตา ช่วยเหลือเกื้อกูลสงเคราะห์ด้วยดีตลอด แล้วก็วันนี้อย่าเพิ่งกลับญาติโยมอย่าเพิ่งกลับ อาตมา ได้สร้างของที่ระลึกไว้ ที่จะมอบให้กับท่านทั้งหลายทุกท่านให้ท่านได้ทานอาหารให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะ ให้ท่านได้ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยก่อนพระคุณเจ้าเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวก็จะแจกท่านได้จะเอาของมาแจกท่าน นะ มีผ้ายันสามเทศ ของที่ระลึกที่เป็นนั่งแจกในนี้อยู่ไหนแล้วที่เขาจัดไว้เอามาที่ โยมนั่งอยู่เนี่ยก็ บางท่านก็รีบกลับมีภาระจริงๆเราก็ฝากของนี้ไปเลย ช่วยหน่อยช่วยหน่อย นะก็ขออนุโมทนาขอบพระคุณ หลวงพ่อ พระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการ เพื่อนสาธมิกพระภิกษุสามเณรทุกรูปนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์ต้อนรับดูแลกันไม่ทั่วถึง ก็ขออภัยเป็นหน้าที่นี้ด้วยนะครับและก็สำหรับญาติโยมบางท่านก็ ทักทายได้ไม่ทั่วถึง ตอนนี้บางครั้งก็ ตามันฝ้ามันฟางดูไม่ค่อยชัดก็ ต้องขออภัยด้วย แว่นตาสองอันไม่รู้ไปตั้งไว้ไหน ก็ดูหน้าคนเป็นหน้าสองชั้น บางทีก็เดินผ่านไปบางทีส่วนร่วม สิ่งใดเป็นพร สิ่งใดเป็นสิ่งประเสริฐเป็นพรขอให้สะท้อนย้อนกลับ เข้าไปหาตัวท่านสู่ตัวท่านทั้งหลาย ทุกประการ สิ่งใดที่เป็นสิ่งเลิศสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่ประเสริฐที่ท่านทั้งหลายได้มอบให้แล้ว ขอให้ท่านทั้งหลายได้รับสิ่งนั้นเป็น ผลตอบแทนด้วยขออวยพรให้ทุกท่านด้วยเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ พร้อมด้วยปฏิภาณธนสารสมบัติปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด ถ้าไม่เหลือวิสัยพอที่จะสำเร็จได้ขอให้สิ่งนั้นพลันสำเร็จพลันสำเร็จและก็พลันสำเร็จแก่ท่านทั้งหลายทุกประการเทอญ เดี๋ยวขออนุญาต
你看师傅把四点钟。
ไม่มีนะไม่มีแล้ว อันเดียว เดี๋ยวอาจารย์ตัด
Cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā.
ครับ หลังจากที่พระเถรานุเถระกลับ หากมีความสุข จงเป็นสุขเป็นสุขเลย อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตา
ไปก่อน เนี่ย ให้ go back เนี่ย เออ ให้ go back
โอเค อธิษฐาน อธิษฐาน
เขาเรียกอธิษฐาน
อธิษฐาน
อธิษฐาน ทำอะไร
ให้เฮงๆ อะไรให้รุ่งเรือง
อะไรดีอะ ทำอะไรให้ดีทุกอย่าง ค้าขายอะไรให้ได้เยอะๆ ยกขึ้น
อธิษฐานเลย อย่าทำอะไรให้รุ่งเรือง
Happy, happy.
หากวอนหลวงพ่อ อย่าวอนขอให้ฟ้า ปราณี น้ำมนต์หยาดเย็น พิธี มันทำความดี ล้าง ทุกข์ในใจ
ครับญาติโยมที่อยู่ในวัดนะครับ ตอนนี้เริ่มพิธีสรงน้ำอาจารย์มหาวิเชียรแล้วนะครับ ให้มาที่หน้าประลัมพิธีตรงข้าง บริเวณที่ขายของนะครับตรงหน้าเวทีนะครับ วันนี้เป็นกรณีพิเศษนะครับ เราจะแจกของที่ระลึกหนึ่งแผ่นนะครับ เป็นแถบนี้นะครับ มีมวลสารศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ ซึ่งรับจากอาจารย์ทิมที่ซึ่งเป็นลูกศิษย์ ของหลวงปู่ทิมโดยตรงเลยนะครับ มีมวลสาร เป็นมวลสารสาย เขาเรียกเป็นสายของปาฏิหาริย์หรือสายพายนะที่ว่าให้โชคให้ลาภนะครับ หลังจากส่งน้ำนี้ไม่มีแจกแล้วนะครับ ให้ร่วมบุญนะครับองค์ละ199 บาท ครับแล้วก็ เดี๋ยว นอนให้อาจารย์เหยียบลงจากเบญจาให้ขึ้นมานั่งพักที่ศาลานะครับ แล้วอาจารย์จะให้พรอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ด้วยความศรัทธา นำพาให้ลูกมาที่นี่ ความศักดิ์สิทธิ์ของพ่อท่านพัดมี เกจิเมืองสงขลาวัดโคกสูง เมืองหาดใหญ่เป็นพลังช่วยหนุนนำ อยากให้คนเมตตาปราณี พบเจอแต่ เสน่ห์แห่งน้ำหลงไหล ดังไปทั่วปัตตภี ให้ลูกโชค
ขอเฮงเฮงรวยรวย เรื่องมีทรัพย์ ได้ทำตามที่ศิษย์ต้องการ ในวันเจริญอายุวัฒนมงคลที่ศิษย์ได้ร่วมกันจัดงาน ถวายทรัพย์ เอาให้
Jadi pemoja dewa
ใช้ไมโครโฟนหน่อย ได้ยินเสียง
ลาพัง สัพพทุกข์สัพพโรคสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆสัพพเคราะห์กลางวันสัพพเคราะห์กลางคืนสัพพเคราะห์ข้างขึ้นสัพพเคราะห์ข้างแรมเคราะห์วันเดือนปีเคราะห์ดีก็มาแทนเคราะห์ร้ายให้โมเมตปเทวานังสัพพเคราะห์รหจเทวานังสุริยันจะปมุจจทะสติปุโมจะเทวานังวุโทลาพังภวิสติชีโวสุกโรจะมหาทุกขังวินาศสันติสัพพะโรคังวินาศสันติ ลักขณาหังวันทามิสัพพทาสัพพโสติภวันตุเต นาปันโมเป่าพุทธคุ้มครองทารักษาอย่าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทำมาค้าขายของแก้วค้าก็ดีขายก็ให้คล่องเงินให้ไหลมากองทองให้ไหลมาเต็มมือสิทธิพุทธังกิจจังมะมะผู้คนไหลมานะชาลีติสิทธิธัมมังกิจจังมะมะเงินทองไหลมานะชาลีติสิทธิสังฆังกิจจังมะมะข้าวของไหลมานะชาลีติกินพีจะมหาลาภาภวันตุเตไกเห็นไกรักไกเห็นไกหลงนิยมสงสารเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดไม่หยุดไม่ย้อนฮือฮือลาพังเอหิมามาฮือฮือลาพังเอหิมามาฮือฮือลาพังสะพือพัดสะพือมาสะพือพัดสะพือมาสะพือพัดสะพือมา อาคัจฉยะอาคัจฉาหิเอหิมามาเพียงเต็งรวยเฮงเอา